ดูหมายเลขไว้นะครับ สองสองแปดหนึ่งหกศูนย์ นะครับผม เอาเมล็ดไปปลูกนะ อะไรเขาก็จะให้เราปลูกเมล็ดพันธุ์ Ring Spirit of Unhigh มาจำนวนนี้ หลังจากนั้นเราก็จะได้สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG Esports Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะไปตามล่าหาเหรียญ Splendide Coin กันนะครับผม มันจะมี quest อยู่ที่โลกใหม่ที่ New World ของเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยละกันนะครับผม ว่าอันดับแรกก็เหมือนเดิมครับผม คุยกับน้องแมวเหมือนเดิม แล้วก็ส่งไปที่นี้นะครับ ลุยกันต่อเลย ก็เดี๋ยวท้ายๆก็จะมีbonus time อีกนะครับ นี่
ไปไปไป
โอเค หลังจากที่เรามา New World กันแล้วนะครับผม เราก็สามารถกดวาร์ปไปเลยก็ได้นะครับ นี่ มันจะมี เอ็น พี ซี วาร์ปของเราอยู่แถวๆนี้นะครับ นี่เราสามารถมากดวาร์ปตรงนี้ได้นะครับ โดยการใช้เงินแก้ปัญหานะครับผม กดได้เลย ตึ้งดึงหนึ่งหมื่นไปแล้วนะครับ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้นิดนึงนะครับผม จะมีวาร์ปทางเข้าอยู่แถวๆนี้อยู่นะฮะ นี่เราก็เข้ามาตรงนี้ได้เลย นี่นะครับผม เอ้ยเสียหนึ่งหมื่นนี่เป็นอะไรที่แบบง่ายมากนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็วาร์ปมาตรงกลางแถวนี้นะครับ มันจะมีบ้านตรงนั้นเล็กๆอยู่นะครับผม ให้เราเดินเข้าไปในบ้านหรือข้างในได้เลย นี่นะครับผม มันจะอยู่แถบๆนี้นะครับนี่ ให้ดูหมายเลขไว้นะครับ สองสองแปดหนึ่งหกศูนย์ นะครับผม แล้วก็เข้าไปได้เลย นั้นนะครับผมก็ไปรับ quest กับน้องข้างในนี้นะครับ นี่ว่าไงจ๊ะ โอ้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม กรณีถ้าเราจะคุยกับน้องเขานะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่แหวนเนี่ย มันจะเป็นภาษาอย่างนี้นะครับ นี่เราก็จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ นี่เอาเชียวเบเดเบเกเฮบราอย่างเงี้ยนะหลังจากที่เราใส่แหวนไปปุ๊บ นี่แล้วก็คุยกับเขาใหม่ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นภาษาไทยแล้ว มันก็จะคุยกับเรารู้เรื่องแล้วนะครับ ข้าได้ยินว่ามีคนแปลกหน้ามาจากรูนเมดการ์ดเหรอใช่แล้วจ้า ข้ามาต้องการหาเหรียญ Splendide Coin นะจ๊ะ พาข้าไปทำ quest หน่อยจ้า จากนั้นก็คุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับผม เขาก็จะให้เราไปหาอะไรวะเนี่ย ตัวหนังสือยึกยือเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมคุยกับเขาเสร็จแล้ว quest ตรงนี้มันยังเป็นตัวหนังสือแบบผิดแปลกอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับผมเราก็ต้องไปทำ quest โดยการไปหาดอกไม้นะครับ หรือว่าพิมพ์คำว่านี่ slash navi splendid สองแปดสี่ slash สองสามศูนย์ นะครับนี่แล้วมันก็จะพาเราไปได้เลย ตามไปได้เลยนะครับ เอ็นอยู่ตรงนี้เลย ตามไปได้เลย ครับขึ้นมาตรงนี้ กระดึบกระดึบกระดึบมาได้เลยนะครับผมสอนนี่มันจะมีบ้านตรงนี้นะครับ เราก็เข้าไปในบ้านนะครับแล้วก็เข้าไปในบ้านได้เลย หลังจากนั้นก็มาคุยกับน้องคนนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับผมน้องเขาก็เหมือนจะว่าอาจจะไปปลูกต้นไม้เหรอ เอาเมล็ดไปปลูกนะ อะไรอย่างนี้นะครับ นี่เราก็จะได้เมล็ดมาแล้ว หลังจากนั้นก็กลับออกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเราก็จะได้เมล็ดไปปลูกแล้วเรียบร้อย แล้วก็พิมพ์คำว่านาวิสเปนดิตสองหกสอง slash สองหกสองนะครับผม แล้วมันก็จะพาเราไป เมล็ดของเราก็จะได้เติบโตเติบใหญ่นะครับ นี่อยู่ตรงนี้ Fertify นี่นะครับ เจอแล้วก็คุยกับเขาได้เลยเขาก็จะให้เราปลูกเมล็ดพันธุ์วิ่ง เราก็จะได้ดอกไม้ Flower of Harem มาแล้วนะครับไอ้ตัวนี้จะเอาไปทำน้ำหอมนะครับผม แล้วก็กลับไปที่เดิมได้เลยนะครับ ไปไปไป กระท่อมน้อยคอยรักของเราอยู่ นี่นะครับผม กระท่อมน้อยคอยรักของเราจะอยู่บริเวณแถวๆนี้เลย นี่ไง นี่ไงชวบชวบ หลังจากนั้นก็ไปคุยกับน้องที่เดิมได้เลยนะครับ นี่นี่นี่ น้องจ๋า <laughs> เหงื่อแตกใส่เลย น้องจ๋าหัวเราะอีกเออน้องจ๋าพี่เอาเมล็ดพันธุ์มาแล้ว แล้วก็ปลูกดอกไม้มาได้แล้วนะครับ นี่เราก็จะได้ quest มาแล้วนะครับผมเขาก็จะพูดอะไรไม่รู้อีกนะครับ เราก็คุยกับเขาอีกทีนึงนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมใส่แหวนไว้ตลอดเวลา ปูดปูดตดใส่กันด้วย ปูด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 ไม่ใช่นะครับผมเรากำลังผลิตเมล็ดพันธุ์อีกแบบนึงอยู่นะครับ นี่เขาบอกว่ายังไม่เสร็จเราก็ต้องรอเขาเหมือนเดิมนะครับผมไปกับเขาไปอีกนะครับผม มันก็จะนี่นี่นี่มันบอกว่าสำเร็จแล้ว เราก็จะได้น้ำหอมที่เรียกว่า Spirit of Unhigh มาจำนวน ห้า อี เอ นะครับไปไปไปภารกิจต่อไปคือเราจะต้องไปที่นี่นะครับครับผมหลังจากที่ได้ Spirit of Unhigh แล้วเราก็เดินมาแถบๆแถวนี้นะครับ มันจะมีทหารแถวๆนี้อยู่ให้เราเอาน้ำหอมพวกนี้มาส่งให้กับเขานะครับ เราต้องหาทหารที่ชื่อคำว่า Exhausted Soldier นะครับผม มันจะเป็นแปลว่าทหารที่เหนื่อยล้าอ่อนล้าอะไรอย่างนี้นะครับ นี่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  Exhausted Soldier นี่นะครับผม เราก็เอาน้ำหอมให้เขาเลย จึงจึงหัวเราะไปทีหนึ่งอันผ่านไปนะครับผม นี่นี่เอา Exhausted อีกแล้วใช้น้ำหอมจืดดึงอันที่สองไปอย่างรวดเร็วนะครับ อ๋อทหารนี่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 ตัวนี้ใช่ไหมนี่นี่ Exhausted เหมือนกันนะครับผม อันที่สามว้าวแป๊บเดียวใช้ไปสามอันแล้วนะครับผมเดินให้ครบเลยเราต้องเขียนว่า Exhausted Soldier นี่นี่นี่ครับผมเป็นทหารเฝ้าเมือง Splendid ของที่นี่นะครับ เราต้องเอาน้ำหอมมาให้เขาเพื่อเพิ่มความสดชื่นในการทำงานนะครับ ให้ครบนะครับผมนี่นี่นี่ตัวนี้ใช่ไหมนี่ Exhausted เหมือนกันนะครับผมกดไปใช้น้ำหอม โอเค ครบแล้วก็กลับไปคุยที่เดิมนะครับ นี่นะครับ เราส่งน้ำหอมครบแล้วเราก็กลับมาคุยที่เดิมนะครับไปเลยใกล้จะเสร็จภารกิจแล้วนะครับผมเป็นภารกิจที่ง่ายดายมากนะครับผมของวันนี้ของเรา นี่หลังจากนั้นเราก็จะได้เหรียญ Splendid Coin มาแล้ว สาม อัน ว้าว จบ quest อะไรกันอย่างรวดเร็วขนาดนี้นะครับผม <laughs> เป็นการเดิน quest ที่แบบว่ารวดเร็วอัดคลิปไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำนะครับ ก็นี่นะครับในส่วนของกรณีถ้าเราได้รับเหรียญมาแล้วนะฮะ เราก็สามารถที่จะมารับอีกได้ต่อนะครับ จะมีรี cooldown ประมาณ สิบแปด ชั่วโมงนะครับผม เราจะมาส่ง quest รับ quest อีกทีก็ประมาณบ่ายสามพรุ่งนี้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ quest ที่เราจะทำก็คือเหมือนเดิมนะครับผมไปรับเมล็ดพันธุ์มานะฮะ แล้วก็เอาไปเพาะเมล็ดพันธุ์ได้ดอกไม้มาเอาไปสังเคราะห์นะครับ เอาเป็นน้ำหอม แล้วก็เอามาแจกจ่ายให้กับทหารเหมือนเช่นเคยนะครับผม แล้วก็มาส่งเราก็จะได้รับเหรียญ Splendid Coin ทุกวันทุกวันนะครับผม ที่สำคัญเดี๋ยวตอนที่เราสะสมตรงนี้ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแลกกับเจ้าถุงมือนะครับ ที่มันเป็นเพิ่ม status ทั้ง luck int ทั้ง strength dex vit อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูกันภายหลังนะครับ ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เพื่อนๆคนไหนเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่นะครับผม ส่วน อี พี ถัดไปเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาเหรียญ Splendid Coin ของเราอีก ยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ว้าว แล้วเราก็จะไปแลกเจ้า Luck Glove Strength Glove Wit Glove Int Glove Alchemist Glove อะไรอย่างนี้อีกต่อใน อี พี หน้าได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ